สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปรียบเทียบความดังนะครับของเสียงเครื่องตัดหญ้าสองตัวนี้นะครับนี่นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง26ซีซีนะครับส่วนเครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่อง5้าสิบซีซีนะครับของมารูยาม่าเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นชื่อรุ่นบ c 2 6 0 t นทนะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่น n e 5 0ห้าอยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองสตาร์ทฟังเสียงกันเลยนะครับเริ่มต้นจากเครื่องตัวเล็กก่อนนะครับตัวนี้เวลาสตาร์ทไม่ต้องเปิดสวิตช์นะครับ มาฟังเสียงเครื่องตัวใหญ่นี่นะครับตัว NE 500อยนะครับตัวนี้ต้องเปิดสวิตช์ก่อนนะครับนี่นะครับรอบเดินเบาของตัวนี้นะครับเสียงก็งจะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดเครื่องทั้งสองตัวเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าเครื่องตัวเล็กนี้ดังกว่าชัดเจนเลยนะครับเสียงตัวนี้จะดังออกแนวนุ่มๆนะครับส่วนเครื่องตัวนี้เสียงอาจจะแหลมๆหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมาเร่งให้ฟังนะครับเริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนนะครับ มานะครับเครื่องตัวเป็น e 500นะครับเดี๋ยวจะลงฟังเสียงตอนเร่งกันนะครับ นี่นะครับเครื่องตัวนี้เสียงก็จะทุ้มๆหน่อยนะครับถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนพวกออกแนวรถบิ๊กบค์นะครับเสียงตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาเร่งทั้ง2ตัวให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะว่ามันดงังต่างกันยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอาเครื่องไปวางไว้ประมาณ10เมตรนะครับนี่นะครับจากจากกล้องไปนะครับเดี๋ยวจะไปสตาร์ทเร่งให้ฟังทีละเครื่องนะครับว่าตัวไหนมันดังแรงกว่ากันนะครับ นี่นะครับเสียงเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนเพืเพื่อนเพืก็ได้ยินแล้วนะครับว่าตัวไหนดังกว่าตัวไหนนะครับนี่นะครับคลิปนี้ก็ถ่ายมาให้เพื่อนเได้ชมนะครับเผื่อเพื่อนเพื่อนท่านใดนะครับที่สงสัยนะครับว่าเครื่องตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะครับที่ดังกว่ากันนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ